กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เจ๋งและไม่เหมือนใครในบัลแกเรียอยู่ใช่ไหม ต้องที่ถ้ำ Devetashka เลย ที่นี่ไม่ใช่แค่ถ้ำธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆ ทำไมต้องไป Devetashka Cave ลองนึกภาพถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬาร มีช่องเปิดขนาดมหึมาบนเพดานถ้ำถึง เจ็ด ช่อง ทำให้แสงธรรมชาติสาดส่องลงมาข้างในได้แบบจัดเต็ม ไม่ได้มืดทึบเหมือนถ้ำทั่วไปเลยนะ แสงที่ส่องลงมาทำให้เกิดเงาและสีสันที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามช่วงเวลาของวัน บอกเลยว่าสวยและอลังการมากๆ แถมยังมีต้นไม้และพืชสีเขียวๆ ขึ้นอยู่ข้างในด้วยนะ ยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย สวยงามถ่ายรูปปัง ใครที่ชอบถ่ายรูปต้องมาที่นี่เลย เพราะไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวย ถ่ายรูปขึ้นกล้องสุดๆ แถมแสงยังสวย ถ่ายรูปออกมาดูมีอะไรแน่นอน ไม่ต้องใช้ไฟฉายส่องหามุมสวยๆ ให้ยุ่งยากเลย ไม่ใช่แค่ถ้ำแต่มีประวัติศาสตร์นะรู้ไหมว่าถ้ำแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาหลายพันปีแล้วด้วยนะ แถมยังเคยถูกใช้เป็นคลังเก็บของทางทหารในสมัยก่อนด้วย เจ๋งปะละ่ะ เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนเลย ไม่ว่าจะมาเที่ยวคนเดียว มากับเพื่อน หรือมากับครอบครัว เพราะเป็นสถานที่ที่เข้าถึงง่าย ไม่ได้ต้องผจญภัยอะไร แต่ก็ยังคงความตื่นเต้นและน่าประทับใจไว้ได้เต็มๆ ไปง่ายเที่ยวง่าย ถ้ำ Devetashka ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองเลเวชมากนัก เดินทางสะดวก ถ้ามีโอกาสไปบัลแกเรีย ลองปักหมุดที่นี่ไว้ใน list เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน